ทีแรกเรายังไม่มั่นใจใช่ไหมครับ
ทีแรกเราไม่มั่นใจพอมาดูกล้องนี่ขึ้นแล้วเนี่ย ขึ้นจริงๆโดนจริงๆบอกตรงๆเลยถ้าเจอตอนนี้ตบจริงๆเจอตอนนี้ตบเสียค่าปรับก็เสียจริงๆ
เนี่ยหมูย่างเลยอะค่ะ
อืม อ๋อเขาอ้างว่า เขาให้แบงค์อะไรมา
ไม่ได้เถียงอะไรกันมากเราก็ให้แบงค์500ให้เขาแล้วก็มาเก็บตังค์เข้ากระเป๋าอย่างเดิม
อืม
แล้วก็บอกป้าตากลับบ้านแล้วธรรมดาเขาอยู่ตลอดไง
ครับครับ เจ็บใจเนาะ
จ้า
สาม
อ๋อมีลูกค้าเข้ามาคนนึงก็ถามว่าปลาเนื้ออ่อนถุงเท่าไหร่เราก็บอก100เขาก็ตกลงซื้อถุงหนึ่งก็ให้แบงค์500เราก็หยิบตังค์ทอนในกระเป๋าเนี่ยทอนให้เขาไป400แล้วก็ก้มมากลับเก็บตังค์ตัวเอง
เล่าให้ฟังสิครับ
แล้วเขาบอกแม่ค้าตาลายเหรอทอนตังค์ไม่ครบเนี่ยเราก็บอกไหนขอดูหน่อยซิ แล้วก็มาดูมันปรากฏว่ามีตังค์แค่300เราก็ให้ไป เราก็โทรให้ไปอีก100แล้วนึกขึ้นได้ว่าแฟน เปิดกล้องไว้ป่ะเพราะกล้องนี่มันบันทึกได้แต่เขาปิดหน้าจอไว้งานชาร์จแบต เราก็เรียกหลานมาเปิดดูผลสรุปว่าเราโดนจริงๆเขาเอาตังค์เราไป100
อืม
นั่นแหละ
ทีแรกเรายังไม่มั่นใจใช่ไหมครับ
ทีแรกเราไม่มั่นใจเพราะว่าถ้าเราโวยวายอะไรไปมันกลัวจะเสียบุคลิกเราเป็นแม่ค้า
ครับ
เพราะว่าเราอยู่เป็นพื้นที่ประจำมันอย่างว่านะต้องรักษา ภาพพจน์ของตัวเองอะ แต่สรุปแล้วพอมาดูกล้องนี่ขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
ขึ้นจริงๆโดนจริงๆ
จริงๆครับแล้วเรื่องนี้เราจะแจ้งความอะไรไหมครับ
ก็ไม่แจ้งนะแต่ช่วยลงให้เห็นหน้าเขาหน่อยเนี่ยว่าเพราะกล้องมันเห็นหน้าเขาชัด ช่วยแบบเป็นสื่อให้รู้หน่อยว่าเนี่ยมันมีตัวอย่างนี้ขึ้นมากันในตลาดเนี่ย
อืม
แม่ค้าเขาจะได้ระวังกันบ้าง
ครับ แล้วก็เรื่องนี้เราอยากจะเตือนแม่ค้าในอุทัย
ก็เตือนแม่ค้าฝากให้ดู โพสต์หน้าเขาเห็นชัดๆหน่อยว่าการกระทำที่เขามาทำกับพวกแม่ค้าเนี่ยกว่าจะได้เงินมาเนี่ยมันลำบากอดหลับอดนอน
ครับ
อย่ามาทำอย่างนี้เลย ถ้าไปทำกับคนที่เขานั่นๆนะถ้าบอกตรงๆเลยถ้าเจอตอนนี้ตบจริงๆเจอตอนนี้ตบเสียค่าปรับก็เสียจริงๆมันไม่น่า
ไม่น่ามาทำอย่างนี้เนาะ
ชัดนี่ชัด
หากินกว่าจะได้เนาะ
เรานั่งบางทีเป็นวันเนี่ยถึงเย็น3 โมงเนี่ยเราจะได้สัก100ยังไม่ได้เลย
อืม
แล้วคุณมาทำอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะ
ครับ
บุคลิกเขาก็ดีนะรูปร่างก็ดีด้วยแต่งตัว